กระสุน.45 ในโหมด Operation กระสุน.45 ในโหมด Operation เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งกระสุนที่ค่อนข้างที่จะนิยมพอสมควรนะผมและแน่นอนว่า.45 นี้เนี่ยในเกมนี้ก็จะเป็น.45 แบบ ACP หรือชื่อเต็มก็คือ Automatic Colt Pistol นะผมซึ่งแน่นอนว่าขนาดของกระสุนเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอยู่ในขนาดที่ 11 มิลลิเมตรใหญ่กว่า 9 มม นิดนึง โดยปืนที่สามารถใช้ได้เนี่ยนั่นก็คือ Vector หรือ Kit SMG 45 หรือ UMP 45 แล้วก็ Colt 1911 นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในกระสุน.45 นี้เนี่ยกระสุนก็จะมีอยู่แค่ 2 แบบหลักๆนะครับผมซึ่งก็จะมีกระสุนเจาะเกราะก็จะเป็นกระสุนทั่วไปที่คนเขาใช้กันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ากระสุนนี้เนี่ยก็จะมีแบบ HS damage ก็แรงนะผมเจาะเกราะที่เวล1 JHP damage เท่ากับอันแรกแล้วก็เจาะเกราะเวล2 FMJ damage ลดลงมานิดเดียวเจาะเกราะเวล3 AP damage เหมือนกันแต่เจาะเกราะเวล4และซูเปอร์อันนี้คือของใหม่นะผมก็ damage ลดลงมาเหลือ 85% แต่ว่าเจาะเกราะถึงเวล5เลยทีเดียวเชียวถือว่าเป็นกระสุนที่เจาะเกราะดีที่สุดแล้วสำหรับแบบซูเปอร์นะเพราะว่ามันเป็นสีส้มเนาะแล้วก็กระสุนอีกแบบหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือกระสุน RIP ซึ่งเป็นกระสุนที่เอาไว้ยิงเนื้อแน่นอนว่าการเจาะเกราะเนี่ยคือมันก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยมันเวลศูนย์เลยแต่ว่าข้อดีเนี่ยคือยิงโดนตัวเนี่ยแรงมากๆโดนเนื้อเนี่ยโดนแขนขาเนี่ยจุดที่เกราะเนี่ยไม่สามารถคุมไปได้ถึงเนี่ยคือโดนเข้าเนื้อหมดเลยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับกระสุน.45 ACP นะผมซึ่งแน่นอนว่าเรามีกระสุนอีกมากมายนะผมที่สามารถนำไปใช้ในโหมด Operation ได้ใครอยากให้ผมทำคลิปต่อไปเนี่ยก็สามารถลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย